ข้างหน้าจะเห็นได้ว่าทีมงานเราน้ำมันหมดเนาะ ก็มี2ทีมาด้วยกัน2คันนะทุกคน เห็นไหมครับ ก็จะแบบ สาวนานมากเว้ย <laughs>
กูชอบเมียเขาแต่ผัวเขาไม่ชอบกูบายไอ้หนุ่มหน้าหวาน
เนื้อหาต่อไปนี้อาจทำให้ผัวเมียทะเลาะตบตีกันเพราะผมเข้าไปจีบ ถ้าผมจีบโดนแฟนใครก็ขออภัยณที่นี้ ผมทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิง และเพื่อสื่อสังคมต่อสาวๆว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงในการที่ผมไปจีบแบบใส่หมวกกันน็อกและขี่รถพุ่งชน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับฝากชมคลิปกันครับผม
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tutaxa Happy Biker เนาะวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Honda Dash 125 cc เนาะ ข้างหน้าจะเห็นได้ว่าทีมงานเราน้ำมันหมดเนาะ แล้วเพื่อนๆก็กำลังตามหลังเรามา โอเค เราก็จะมี จุดหมายอยู่ที่ ห้วยลิงโจนเนาะอยู่ที่ ห้องแซง อำเภอเลืองนกทานี่แหละนะ แค่กี่มองไหนดอก <laughs> โอ้โหตามไม่ทันเพื่อนนะทุกคน ก็บ่ได้แรงดอก สมานี่บ่ถากู เนื่องจากไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะทุกคน ก็อยากถามว่ามีพี่ๆคิดถึงผมหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะช่วงปิดเทอมทำแต่งาน โอเค ไป โอ้โห แต่ว่าน้ำมันทีมงานเราหมดเนาะ ก็มี2ทีมาด้วยกัน2คันนะทุกคน เห็นไหมครับ ก็จะแบบ ถ้ามีพี่ๆอยากเห็นสภาพ แดดเราก็จะให้ดูนะแต่ว่า ตอนนี้หาที่จอดก่อน <coughs> โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ปั๊มน้ำมันพีทีเนาะ เติมน้ำมันดีกว่า มันมีอะไรเนี่ย ก็ เป็นสภาพรถของเราเนาะอู้มันต้องอีกมุมนึง เอาเก้าหาครับ ใช่ เก้าหา40ครับ พี่อย่าให้ละมันหลาดด้วยครับ เพราะว่าพี่ๆปั๊มน้ำมัน ก็ น่ารักมากๆเลยนะทุกคน ขอบคุณครับ โอเคเราก็จะให้ดูสภาพรถที่เราขี่มาเนาะเอาผิดทางอีก โอเคแป๊บนึงนะทุกคนขอ ตั้งก่อน นี่ก็จะเป็นรถสภาพรถที่เรา เพิ่งทำเสร็จเนาะ กว่าจะได้ขี่ก็ประมาณ 3-4 เดือนได้แหละ สามารถติชมได้นะครับพี่ๆ2ที โอเคเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นช่วงๆเพราะว่าแบตกล้องไม่ค่อยมีเนาะ โอเคครับ โอ้ย เมื่อกี้เราก็ซัดเล่นกับเพื่อนเนาะ สายคลัตช์หลุดอ่ะ โอ้แย่จังวะ โอ้สายคลัตช์หลุดได้ไงวะเนี่ยไม่เคยหลุดสักทีนะทุกคน เดี๋ยวขอจูนสายคลัตช์ก่อนไอ้เหี้ย โอ้ยไม่คลัตช์ไม่เคยหลุดสักทีนะแบบเนี้ย เห็นหมดเหรอเห็นอยู่ดอก อุ้ยหวนด้วยนี่ โคตรห่าโอ้โหโคตรแรงนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย หลุดถูกที่เลย <laughs> กำลังบิดแรงๆเลย ไอ้เหี้ย สายคลัตช์หลุด สายคลัตช์หลุดเฉยๆ กำลังขึ้นเกียร์ต้องสูงเลยแนมเบิ่งคลัตช์หลุดล่ะ ว่าได้คันแน่นเนี่ย โอ้ โอเคทุกคนเราก็จะไปต่อนะ กำลังเรียนรอบสูงว่ะ โอเค เตรียมตัวออกเดินทางได้ เบาเบาไอ้น้องเบา โอ้โห อย่างเอาอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน โอ้โห ไม่เคยหลุดก็หลุดเนาะ โอเคโอเคทุกคนเราเดินทางกันต่อ โอเคทุกคนตอนนี้เราเจอเป้าหมายเนาะ ผู้สาวผู้สาวผู้สาว <laughs> โอ้รอถ่ายผู้สาวก่อน โอ้ไม่ไหวเลยอ่ะ รอถ่ายผู้สาวก่อน รอถ่ายผู้สาวก่อน ผู้สาวกำลังนำดากมาน่ะ ผู้สาวคือมาสาเดี๋ยวว่า โอ้ ผู้สาวกำลังมา รอถ่ายผู้สาวก่อนรอถ่ายผู้สาวก่อน ผู้สาวมาแซงว่ะ ผู้สาวมาแซงว่ะ โอ้โห เดี๋ยวว่าควักเอาผู้สาว สาวเนี่ย ผู้สาว ผู้สาวมานี่หน่อยมานี่หน่อย หยอดหน่อย อุ้ยรอถ่ายผู้สาวได้นี่ ไอ้เหี้ย โอ้ยผู้สาวนานมากเว้ย ผู้สาวยิ้มให้อยู่นะทุกคน โอเค เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไป ไอ้เหี้ยผู้สาวไปไหนละ โอ้โห ฮะ บ่เข้าใจ ให้เอาว่าใส่ไว้ แม่งก็ดังแบบมวนเลยอ่ะ ก็ดังแบบมวน เฮ้ยน้ำมันยังเหียนจ้ะน้ำบ่น้ำบ่ อันเดี น้ำมันยัง เด็กๆเขาจะถึงอ่ะ คาดรุด เออ
เขาเฮ็ดแล้วหรอบ่
เดี๋ยวแล้ว คาดหลุดเฉยๆไอ้จอดสองเทื่อล่ะ คาดหลุด คาดหลุดที่ซื้อ มีเบอร์12บ่ ยังไม่ขันยังไม่ขันชี้ได้อยู่ ขนมไหมเฮียวะ แม่งโหดเบื่อเลยวะครับ เอา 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 อีหยังวะ บักงาพีดแม่งขี่รถเป็นตะยานใช่ปะ เพื่อ คาดรุดอีกล่ะ ชี้ว่าได้ว่าคาดรุด กุญแจมาเนี่ยกุญแจมาเนี่ย เบอร์12เบอร์12ขาดไอ้หลุด เบอร์12มาเนี่ย แมงเอ้ยกูรำคาญขาดเด้ว่าบ่ได้ขันมา ผู้สาว พวกมันเกินคือ บ่อุณหภูมิมันเกิน น้ำมันหมดหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนสงสัยอุณหภูมิเกิน มันหวัดเอาซื่อๆนี่ไหมมันหวัดเอาซื่อๆนี่ ฮะน้ำมันบ่ได้เบิดน้ำมันบ่ได้เบิด ไม่รู้ว่าเป็นหยังวะสงสัยอุณหภูมิมันเกิน ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะทุกคน โอ้โหอากาศร้อนมากรถก็พัง ไม่รู้ว่ารถเป็นอะไรอะ อะไรดูอะไร ดูผู้สาวเหรอฮะ โอ้ผู้สาวเยอะอยู่ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ทุกคนตอนนี้รถเราน้ำมันไม่ลงนะ ได้ถีบรถกลับว่ะตอนมาโคตรหล่อแม่งเอ้ยตอนกลับได้ถีบกลับว่ะ โคตรสวยเลย ว้า ออกคางไปที่ล่ะออกคางไป ออกคางรถนั่นเว้ยหน่อยจะเป็นรู้สึกสานี่ ขณะนี้เจ้าสวยกว่าเพื่อนแต่ว่าได้ยันกลับนะทุกคนได้ถีบกลับ